หิมะตก วันนี้วันที่ 5 ตอนเช้าเช้า ตอนเช้า 9 โมงเช้าตื่นขึ้นมา หิมะตกแต่กลางดึกตื่นขึ้นมาแล้วแหละ หิมะหนา กลางดึก ประมาณตี 3 หิมะหนามากเลย แต่ตอนนี้ 9 โมงเช้า มันจะละลายไปหมดแล้วค่ะ เพราะว่าอุณหภูมิ 5 องศาแล้วก็ตอนนี้ฝนตก ก็เลยละลายเร็วค่ะ หิมะละลายเร็ว หิมะตกหนาวเย็นจังเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะ เจอ Khawnorkna Netherlands อีกแล้วค่ะพี่น้อง เจอกันวันนี้วันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์วันที่เท่าไหร่อ่ะ <laughs> ไม่ทราบวันที่เท่าไหร่แล้ววันอาทิตย์ แล้วทีนี้ค่ะพี่น้องค่ะนั่นแหละ ก็อาการป่วยก็ดีขึ้นหน่อยนึงค่ะ แต่พรุ่งนี้วันจันทร์คงจะไปทำงานไม่ได้ค่ะ เพราะว่า มันเวียนหัวแล้วก็แบบไข้ขึ้นเยอะนะ ตอนนั้นนะ38 กว่าๆแล้วไข้ขึ้นแล้วไอ แล้วมันเป็นนั่นแหละ เป็นหวัดเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่พี่บ่าวเป็น แล้วก็พอพี่บ่าวยังไม่หายดีนะเขาก็ยังไออยู่นะ Khawnorkna ก็เป็นไอก็แรงแล้วก็นั่นแหละไข้ขึ้นตัวร้อนแล้วก็ <laughs> อย่างที่บอกนั่นแหละก็เลยนั่งดูข่าวดูข่าวดูข่าวนะ ดูข่าวที่เนเธอร์แลนด์ด้วยค่ะพี่น้องค่ะดูข่าวที่เนเธอร์แลนด์ ก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังค่ะ วันนี้เล่าให้ฟังเรื่องว่า เรื่องสยองฝันค่ะ สยองฝันฆาตกร ฆาตกรฆาตกรรมหรืออะไรอ่ะเนี่ยฆาตกรต่อเนื่องค่ะ ฆ่าสามศพอ่ะพี่น้องในเวลาแค่12 วันนะฆ่าสามศพในเวลาแค่ 12 วันที่เนเธอร์แลนด์เนี่ย ที่รอตเตอร์ดัมนี่แหละค่ะพี่น้องขาแต่อีกฝั่งหนึ่งนะอีกฝั่งหนึ่งจากที่ Khawnorkna อยู่ไม่ใช่ฝั่งนี้นะ อีกฝั่งหนึ่งนะ ทุกที่มันก็แตกต่างกันนะพี่น้องตามที่เคยบอกเคยเล่าให้ฟังอะนะที่ประเทศเดียวกัน ทุกที่ก็แตกต่างกันค่ะความบ่าวความ แบบว่าอยู่ตรงไหนที่มันตรงฝั่งไหนที่มันนั่นกว่าที่มันปลอดภัยกว่าหรือไม่ปลอดภัยก็ นั่นแหละฝั่งแถวนู้นนะไม่ค่อยปลอดภัยค่ะพี่น้องขามีแต่คนต่างประเทศคนลี้ภัย คนต่างประเทศผิวเหมือน Khawnorkna นี่แหละ เยอะเลยฝั่งนู้นนะคะเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ย ฆาตกรต่อเนื่องนี้นะคะ พี่น้องขายิงคนนะยิงคน3คนผู้ชายทั้งนั้นเลย ผู้ชายอายุมากทั้งนั้นเลย ตายหมดเลย ยิงศพแรกนะ ผู้ชายคนแรกที่โดนยิงอะนะพี่น้องขาวันที่21ธันวา2024นะ2024เวลา 21 นาฬิกา30 นาที อายุ63ปีค่ะพี่น้องค่ะอายุ63ปียิงตอนนี้ค่ะมาดูคนที่สองค่ะพี่น้องค่ะคนที่สอง หลังจากวันที่21แล้วมายิงวันที่28ค่ะ วันที่28ธันวาคม2024เวลา 22.00 นาฬิกาค่ะ 22.00 นาฬิกานะคนที่สองเป็นผู้ชายด้วยค่ะ เขาอายุ58ปี ดูที่คนอายุมากทั้งนั้นเลยนะแต่อายุยังน้อยนะพูดถึงคนยังหนุ่มนะเนี่ย63ปีนี่ยังหนุ่มนะแล้วคนอายุ58คนหนุ่มทั้งนั้นค่ะพี่น้องค่ะ แล้ว พอยิงเสร็จสองคนนี้วันที่30ธันวาคมตำรวจจับผู้ต้องสงสัยได้ เป็นผู้ชายจากอัมสเตอร์ดัมอายุ20ปี แต่ไปตรวจโน่นนี่นั่นแล้วนะคะไปตรวจแล้วจับเขาแล้วคือเป็นนั้นว่าไม่ใช่ฆาตกรก็เลยปล่อยไปค่ะจับได้แล้วก็ปล่อยไป ไม่ใช่ฆาตกร นั้นปล่อยไปแล้วพอวันที่2มกราคม2025ขึ้นปีใหม่แล้วนะขึ้นมาปีใหม่แล้วค่ะพี่น้อง เวลานะคะ2025ครั้งนี้นะพี่น้องครั้งนี้เกิดในเวลากลางวัน 10 โมง 10 โมง 10 นาที ตอนเช้าค่ะ 10 โมง 10 นาทีตอนเช้าเกิดขึ้นนะ ไปยิงคนผู้ชายนี่อายุมากหน่อยหนึ่งคนแก่แล้วอายุ81ปี เห็นก็บอกว่าแกเดินออกไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตหรืออะไรนี่แหละแล้วก็โดนยิงและหลังจากปีใหม่คนเขาก็ได้ยินนะได้ยินเสียงเหมือนกับอะไรอะ พลุจุดพลุอะบางทีนึกว่าพลุแบบเล็กๆอะที่เด็กออกมาเล่นอะมันยังมีอยู่อีกบางคนก็คิดว่าอย่างนี้นะมันยังมีอยู่อีกคนก็เลยไม่สนใจนึกว่าพลุที่เหลือจากปีใหม่น่ะเด็กเอามาเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันดังเหมือนพลุนะ ก็บอกอย่างนี้กับพี่น้องค่ะแล้วทีนี้นั่นแหละสรุปแล้วไม่ก็มายิงคนที่สามวันที่สอง ยิงคนที่สามอะวันที่2มกราคม นั่นแหละ10 โมงเช้าแต่คนก่อนๆโน้นยิงกลางคืนนะคะพี่น้องค่ะแล้วคนนี้แก่กว่าคนอื่นก็คือ81ปีค่ะ แล้วทีนี้หลังจากวันที่สองนี้ตำรวจ ตำรวจเขาก็ตั้งรางวัลจับตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาแล้วนะ ก่อนจากนี้ พอยิงคนที่สองตำรวจก็ตั้ง รางวัลนำจับ 30,000 ยูโรค่ะพี่น้อง ตั้งรางวัลนำจับ 30,000 ยูโร พอวันที่สอง ตอนประมาณ 1 ทุ่มอะค่ะ 1 ทุ่มนะ 1 ทุ่มตำรวจจับผู้ต้องสงสัยได้ค่ะ จับผู้ต้องสงสัยได้ค่ะพี่น้องค่ะ โดยที่มีคนบอกนำจับมานี่แหละ ก็จับได้ จับได้เรียบร้อยแล้วตำรวจก็ไม่มั่นใจอีกนะ คิดว่ารูปลักษณ์ลักษณะที่ตำรวจสันนิษฐานนะไม่ใช่ จับได้เสร็จเรียบร้อยแล้วปล่อยตัวไปอีกปล่อยตัวเรียบร้อย แต่จดชื่อจดสัญชาติจด อายุอะไรเอาไว้ จด รูปร่างลักษณะเอาไว้ถ่ายรูปไว้เรียบร้อยหมดเลย พอ1 ทุ่มพอหลังจาก1 ทุ่ม5 ทุ่มอะค่ะพี่น้องค่ะ พอหลังจาก1 ทุ่มมันเป็น5 ทุ่มนะ ตำรวจมาจับคนเดิมเพราะเขาได้รูปลักษณ์อะไรมาเรียบร้อยแล้วการทำเวลา4 ชั่วโมงอ่างกันที่จับตอนแรกได้นะจ๊ะ แล้วหลังจากนั้นก็ สันนิษฐานว่ารูปร่างอย่างนี้อย่างนั้นเป็นอะไรที่เป็นความจริงหมดคือว่าชัดเจนหมดอะนะก็มาจับอีกทีตอน5 ทุ่มก็เป็นคนคนนี้ค่ะไปจับเข้าไปจับที่ในอพาร์ตเมนต์ แล้วเขาโยนปืนที่เขาใช้ยิงอะลงข้างหลังอพาร์ตเมนต์ไปซะ ลงไปซะแต่ตำรวจจับได้แล้วก็เป็นเขาเป็นฆาตกรนี่แหละ ที่ยิงกับพี่น้องค่ะที่ยิง แล้วก็ ที่ยิงนี่แหละแล้วอายุ24 ปีค่ะอายุ24 ปีเขาเกิดที่เครือเซา ผู้ชายเกิดที่เครือเซาแล้วก็มาเติบโตที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เครือเซานี้เป็นประเทศ อะไรอ่ะ เมื่อก่อนเคยเป็นเมืองขึ้นของประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะแล้วก็มาอยู่ที่นี่ นั่นแหละเขาก็เลยจับฆาตกรได้แล้วฆาตกรคนนี้ก็เคยตำรวจก็เคยจับเคยลักขโมยอะไรอย่างเงี้ย ลักขโมยโน่นลักขโมยนี่เคยติดชื่ออยู่ในสถานีตำรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่น้อง ก็นั่นแหละก็เลยสยองฝันกับพี่น้องสยองฝันหลังปีใหม่ เรื่องนี้ดังไปทั่วเนเธอร์แลนด์เลยแบบน่ากลัวมากๆเลยตอนที่เขายิงคนแรกเสร็จเรียบร้อยนะ แล้วไปยิงคนที่สองตอนตำรวจยังจับไม่ได้อะคนแถวนั้นนะ ไม่ออกไปไหนเลยที่ยิงนี่นะละแวกเดียวกันหมดเลยห่างไกลกันไม่ไกลภายใน ใน area 1 กิโลเมตรค่ะ อยู่ในนั้นเลยอยู่ในวงกลมนั้นเลยอยู่นี่ในถนน นั้นหมดเลยอยู่ในตรงนั้นหมดเลยยิงที่ ใกล้ๆกันหมดเลยค่ะพี่น้องค่ะยิงใกล้ๆกันหมดเลยนั่นแหละนั่นแหละตอนนั้นตำรวจก็ไม่ให้คนออกไปพลุกพล่านนอกบ้านเยอะต้องให้ดูดีๆไม่ให้ออกไป คนก็อยู่แต่ในบ้านนะแล้วพอนั้นแหละพอวันที่สองยิงมาอีกเห็นไหมคะพี่น้องค่ะถึงอยู่ที่ไหนนะอยากมาพูดอยากมาคุยเพราะอะไร ตามจริงหลังปีใหม่นะมันไม่ใช่เรื่องดีที่จะมาพูดแต่ก็พูดทุกเรื่องอะนะพี่น้องที่อะไรที่เกิดขึ้นอะนะก็มาคุยกันทุกเรื่องเพราะว่าเตือนภัยอะเตือนภัยไอ้ดูแลตัวเองอะที่นี่นะที่ยุโรปอะมันไม่นั่นแล้วค่ะมันไม่ปลอดภัยเหมือนเมื่อก่อนนะไม่แบบอะไรไม่หรูหราอลังการปลอดภัยเหมือนเมื่อก่อนตอนที่เรามาใหม่ๆหรือก่อนปี 2010 อะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกันแล้วนะพี่น้องมันเปลี่ยน ไปแล้วนะเพราะว่าคนไม่รู้ทักกี่สัญชาติที่เข้ามาอยู่ที่นี่หรืออย่างโน้นอย่างนี้นะเยอะแยะไปหมดเลย ก็นั่นเลยค่ะพี่น้องค่ะก็เวลาเดินไปไหนไม่ว่าอยู่ที่ไหนทั่วโลกแหละเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยน ต้องระวังนะคะต้องระวังมากๆเลยต้องระวังจริงๆเลยเพราะว่าเราเดินเดินอยู่เห็นไหมเขามาสุ่มยิงยิงใครก็ได้หรือถ้าเข้านอกนายกตัวอย่างนะไปเดินในป่าเดินเดินมีผู้ชายขี่จักรยานมามันหยุดแล้วก็มันชักปืนออกมาหรือมันชัก มีดออกมา อย่างที่เคยเจอออกมาฟันคอที่ สะพานแอรัสมุสอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตายเราไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองยังไงถ้ามันถึงเวลานั้นเราก็ไม่รู้จะทำไงก็นั่นแหละก็ขอให้มีความสุขแล้วก็ดูแลตัวเองคิดว่าทุกวันเป็นวันสุดท้าย ก็อย่างเงี้ยเห็นไหมคะพี่น้องออกมาเดินเดินมาสุ่มยิง3ศพภายใน12วันอยู่ละแวกเดียวกันหมด ในวงกลม1กิโลเมตรนั่นแหละนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นแหละไม่ถึง1กิโลเมตรเสียด้วย ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าดีใจมากเลยที่ได้มาคุยอีกค่ะพี่น้องที่ได้มาคุยแล้วก็มาแลกเปลี่ยน ประสบการณ์ที่เราได้ยินมาอะไรอย่างเงี้ยนะ แลกเปลี่ยนกันแล้วก็ดูแลกัน ทุกๆคนทั่วโลกเลยนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณมากๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ